ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอ
จูงมือกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกันนั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
นั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
อยากจะชวนเธอไป
จันทบุรีเมืองน่าเที่ยวที่ไม่ได้มีดีแค่ผลไม้นะคะ แต่ยังได้ชื่อว่าเป็นนครแห่งอัญมณีและได้รับการยอมรับจากทั่วโลกอีกด้วย วันนี้น้ำผึ้งและรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์จะพาทุกคนไปบุกตะลุยเหมืองพลอยแห่งเมืองจันทร์กันค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะน้ำผึ้งมาอยู่ที่เหมืองพลอยมงคลค่ะ แล้วก็นะคะวันนี้ได้รับเกียรติจาก ทายาทของทางเหมืองพลอยมงคลนะคะ คุณพ่อคือคุณมงคลใช่ไหมคะวันนี้คุณพ่อส่งลูกมาเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ชื่อว่าน้องบูมค่ะสวัสดีค่ะ
บูมครับสวัสดีครับ
เหมืองปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะที่มีอยู่ในจันทร์อะตอนนี้มีเยอะอยู่ไหมคะ
อ๋อยังมีพอมี3 ถึง 4เจ้าครับแล้วก็ยังไม่ได้เป็นตำนานอย่างที่เล่าขานคือตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่เหมืองยังทำกันอยู่ครับตอนนี้ครับ
เมืองจันทร์เนี่ยถือว่าเป็นเมืองอัญมณีมีพลอยเยอะ
ใช่ครับ
คุณพ่อเคยบอกไหมว่าทำไมจันทบุรีถึงพลอยเยอะ
อ่าตามถ้าทางวิทยาศาสตร์คือพลอยอาจจะมาจากการระเบิดของภูเขาไฟ ก็จะมีลูกเขาวัวลูกเขาพลอยแหวนเนี่ยครับอาจจะเป็นที่มาของพลอย ครับ
ค่ะ แล้วปัจจุบันนี้พลอยที่เราหาได้เนี่ยนะคะ มันเป็นพลอยประเภทไหนคะ
อ๋อครับมีพลอยมรกตพลอยบุษราคัม พลอยแบ็กสตาร์พลอยไพลินครับ
แล้วยังขุดได้เยอะไหมคะเดี๋ยวนี้
ทุกวันนี้ก็ยังได้เยอะอยู่ครับ
ยังมีเยอะอยู่
ยังมีออกสู่ท้องตลาดตลอดครับ
ทุกคนเนี่ยไอ้ที่แบบว่าพื้นที่ที่เราเห็นมันสูงๆอยู่เนี่ยนะ คือเราดูนะเนี่ย ระดับอะจาก พื้นที่ที่ เนี่ยข้างเคียงมันจะต่างกันเยอะมากเลย พื้นที่สูงๆเนี่ยน้องบูมบอกว่ามาจากดินที่ขุดเหมืองอะค่ะ แล้วพอเวลาที่แบบ เหมืองเนี่ยจะปิดแล้วหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาจะไปที่ต่อไปเขาก็ต้องเอาดินเนี่ยค่ะ ทั้งหมดเนี่ยกลบลงไปที่เดิม เพราะว่าเขาขุดความลึก
30 เมตรครับ
30 เมตรนะคะโอ้โหลึกมากเลย เดี๋ยวไปดูก่อน <laughs> โห ลึกจริงๆค่ะเนี่ย 10 เมตร เชื่อแล้วค่ะ แล้วก็ทั้งใหญ่ทั้งลึกเลยนะคะ
ขั้นตอนในการทำครับก็เราจะดูดน้ำใสมา ดูดน้ำใสจากบ่อน้ำเรามาครับแล้วก็ผ่านท่อน้ำนี่มาแล้วก็มาฉีดในตะกร้อหรือลงสีครับ ฉีดเพื่อนะทำการล้างแร่แร่ก็จะตกลงไปในเครื่องดูดเราก็จะดูดกลับไป ไว้ที่ยักษ์ตรงนู้นครับ ชั้นสีที่เห็นก็คือ ชั้นแรกครับมีสีแดงสีชมพูสีเทาโน่นแหละครับ
ไหนคะ
สีไม่เหมือนกัน เพราะว่าหน้าดินนะครับหน้าดินก็จะอยู่ขอบข้างบนนี่แล้วต่ำลงไปก็จะเป็นแร่ครับ
อ๋อ ไอ้ที่เห็นแดงๆนั่นก็คือแร่เหรอคะ
ใช่ครับแร่ตั้งแต่สีเหลืองลงไป
สีเหลืองนั้นข้างบนหน้าเหรอคะ
ครับ ครับยันไปถึงที่ขุดไม่เข้าก็คือชั้นดานข้างล่างครับ ไอ้ที่เห็นรถยืนอยู่หรืออะไรพวกนี้ก็จะเป็นแร่หมดเลยครับ คือวันหนึ่งเราทำงานตั้งแต่8 โมงเช้าเลิก4 โมง พอ4 โมงปุ๊บเราก็จะมีลูกน้องลงไปไล่แร่เพื่อให้ดูดไปให้หมด แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูพลอยที่แยกครับ ตรงนี้จะเป็นแยกเก็บพลอยครับ
ค่ะ
พลอยจะถูกเก็บรักษาไว้ในนี้
อ๋อมันแล้วมันมาได้ไงคะมันไหลมายังไงอะ
เราก็ดูดผ่านท่อมาเนี่ยนะครับจากโรงสีพลอยเมื่อกี้โรงสีแหละ
เหรอคะมันดูดมาเลยนะ เมื่อกี้เนี่ยนะมันดูดมาเลย
ดูดมาครับแล้ว
แล้วมันไม่มีติดค้างอยู่ในหลอดท่อเลย
ไม่ครับเพราะเราตอนเลิกงานเราจะเร่งแร่เร่งน้ำมาหมดเลย
อ๋อ
เพื่อไม่ให้มีตกค้างแล้วก็จะตกมารักษาเก็บไว้บนแยกนี่
ค่ะ
พอเจ้าของเหมืองมา ก็ดับเครื่องเลิกงานเจ้าของเหมืองก็มีทำหน้าที่เก็บพลอย
สวยจังเลยอันนี้สวยอ่ะ อันนี้สวยค่ะ เพิ่งว่านะคะกว่าจะได้พลอยแต่ละเม็ดเนี่ยนะคะมันค่อนข้างจะยากอยู่นะคะแล้วก็ต้องลงทุนก็ค่อนข้างสูงด้วยมีหน้าพลอยถึงขายแพงค่ะ เอาเป็นว่านะคะอันนี้เป็นต้นทางแต่ว่าหลังจากที่เราได้พลอยดิบมาแล้วเขาจะนำพลอยดิบนั้นไปทำอะไรยังไงต่อ เดี๋ยวตามน้ำผึ้งไปต่อนะคะช่วงนี้พักแป๊บหนึ่งค่ะ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิล เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
Blue Sapphire ดิบๆเป็นอย่างนี้นี่เอง ทุกคนคะ น้ำผึ้งจะบอกว่า อีกหนึ่งอาชีพนะคะหรือว่าอีกภูมิปัญญาสำคัญของคนจันทบุรีนั่นก็คือการเผาพลอยหรือการหุงพลอยค่ะและตอนนี้นะน้ำผึ้งก็มาอยู่ที่โรงงานเผาพลอยบรรหารค่ะเราก็จะมาดูวิธีการเผาพลอยกันนะคะซึ่งเรื่องการเผาพลอยเนี่ยนะคะบางทีแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเคล็ดลับก็ว่าได้ค่ะแต่วันนี้น้ำผึ้งได้มีโอกาสมา เรา ไปข้างหน้ากันก่อนนะ น้องดูหรือเปล่าคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเมื่อกี้เนี้ยพี่ไป ที่เหมืองพลอยมา แล้วก็อยากจะรู้ว่า พอเราได้พลอยดิบแล้วเนี่ยนะ มันจะต้องทำอะไรยังไงต่อ แล้วก็เขาก็ส่งมาให้ <laughs> ส่งมาให้เจอน้องเนี่ยแหละ
พอเราได้พลอยดิบมาใช่ไหมครับเราก็ต้องมาคัดก่อนครับมาเลือกพลอยมาคัดสีก่อนที่เราจะไปเผาครับเพราะเราแยกสีเป็นสีอ่อนกับสีเข้มสองสี
ค่ะ อ๋อ อือฮึ
แล้วก็เอาตัวอ่อนไปเผาครับพอเราคัดแยกสีเสร็จปุ๊บเราก็จะนำไปเผาทางโรงงานฝั่งโน้นครับแล้วก็จะไปเผาแล้วก็พอแยกเสร็จแล้วก็พร้อมแล้วเราก็
อืม
ไปกันดีกว่า
ลูกตอนนี้ก็พาพี่มาดูขั้นตอนของการเผาพลอยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือพลอยดิบ
ใช่ครับพลอยดิบ
ที่เราได้มา
ใช่ครับ
แล้วเราทำยังไงต่อ
นี้พลอยดิบที่เราได้มาก็ลูกค้าให้เรามาเราก็จะมานำใส่เบ้านะครับนำใส่เบ้านี้มันจะเป็นเบ้าเซรามิก
นี่
crucible
อ๋ออันไอที่เราเห็นนี่ไม่ใช่ถ้วยอะไร
ใช่ครับไม่ใช่ช่วยครับ
อันนี้เป็นเบ้านะ
ใช่ครับมันเป็น
อ๋อ
พิเศษทำพิเศษครับทนความร้อนประมาณ1,800 องศา
สำหรับพลอยแต่ละเม็ดนะคะขอบอกเลยค่ะว่าราคาไม่น้อยเลยนะคะเพราะฉะนั้นช่างเผาพลอยจะต้องมีความชำนาญเป็นพิเศษและพิถีพิถันเป็นอย่างมากๆตั้งแต่การคัดพลอยและนำพลอยไปใส่เบ้าซึ่งมีคุณสมบัติทนความร้อนสูงค่ะ ที่โรงงานเผาพลอยบรรหารเขาจะเน้นเผาพลอยน้ำเงินเป็นหลักค่ะกรรมวิธีในการเผาก็ยังใช้แบบดั้งเดิมไม่ใช้สารเคมีและมีเทคนิคเฉพาะตัวที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษคนเผาเขาจะรู้ว่าต้องให้ไฟและให้ความร้อนขนาดไหนพลอยดิบที่นำมาเผาถึงจะใสและมีคุณภาพดีขึ้นค่ะ เคยได้ยินคนเขาพูดบอกว่าไอ้พลอยเนี่ยมันมีเป็นแบบเรียกว่าเผาเก่าเผาใหม่
ใช่ครับ
เผาเก่าเผาใหม่ อะไรเนี่ยมันคืออะไรพี่ไม่เข้าใจ
เผาเก่าคือการเผาที่โดยไม่ใส่สารปรุงแต่งอะไรเผาโดยใช้แค่ไฟอย่างเดียวครับส่วนถ้าเป็นเผาใหม่ก็คือเขาจะใส่สารบอแรกใส่ เบเรเลียมลงไปมันทำให้พลอยมีสีเลยครับทำให้พลอยจากตันๆก็แบบมีสีได้ถึงไม่มีสีก็ทำให้มีสีได้มันเพื่อการใช้เคมีช่วย
แล้ว ใช้เวลาเนี่ยในการเผาเนี่ยนะคะต่อครั้งเนี่ย นานไหม
อยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงครับเราก็จะค่อยเริ่มจากการไล่ๆก่อนไล่ warm ประมาณ25นาทีให้อุณหภูมิขึ้นประมาณสัก500 400-500แล้วหลังนั้นเราก็จะปิดฝาพลอยครับแล้วเราก็จะค่อยๆเพิ่มไฟให้แรงขึ้น แล้วก็ประมาณครบชั่วโมงเราก็จะค่อยปิดไฟ
ไฟที่แรงที่สุดเนี่ยประมาณกี่องศาคะ
ประมาณ 1,100 ครับไม่เกินนี้ครับ อันนี้พอเราเผาเสร็จปุ๊บเราได้สีเราเผามาเสร็จปุ๊บเราเลือกสีที่เราถูกใจเช่นสีน้ำเงินสีหนึ่งเราก็จะนำสีนั้นมาโกนครับโกนนี่คือการตั้งน้ำครับตั้งให้สีพลอยไปทั่วๆพลอยให้สีมันเสมอกันอันนี้เขาก็จะโกนได้ประมาณวันละประมาณ100
อือฮึ ใช่
ถึง 200 เมตรครับแล้วแต่ความชำนาญของแต่ละคน
เนี่ยจะบอกกับทุกคนนะถ้าเผื่อใครที่มาจันทบุรีเนี่ยนะเป็นเมืองพลอยก็อยากจะแบบเชิญชวนแบบให้มาชมนะคะเรียกว่าภูมิปัญญาอาชีพของคนจันทบุรีนะคะก็มาดูเนี่ยวิธีการทำพลอยนะคะก็เรียกว่ามาถึงจังหวัดจันทร์นอกเหนือจากผลไม้นะคะต้องมาเรื่องเกี่ยวกับพลอยเลยค่ะและใครสนใจที่จะมาดูแบบอย่างที่น้ำผึ้งแบบมาเนี่ยนะคะก็ติดต่อมาได้เลยค่ะที่โรงงานการเผาพลอยนะบรรหารโรงงานเผาพลอยบรรหารนะคะ
พลอยบรรหาร
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJEV
เช้านี้นะคะน้ำผึ้งขอพามาเที่ยวกันที่นี่เลยค่ะศูนย์ส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรีที่นี่นะเขารวบรวมทั้งชิ้นงานและข้อมูลอัญมณีและเครื่องประดับทั่วโลกที่สมบูรณ์แบบที่สุดและที่สำคัญเป็นพิพิธภัณฑ์อัญมณีที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียและมีความเป็น Live Museum ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ออกและนี่ก็คือนะคะเลขาสมาคมผู้ค้าอัญมณีและเครื่องประดับของจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ที่นี่นะฮะเป็นศูนย์ส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรีนะครับเป็นแหล่งรวมความรู้นะฮะจากทั่วทุกมุมโลกมาไว้ที่นี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจียระไนการดูวิดีทัศน์ตั้งแต่ต้นน้ำจดปลายน้ำว่าเขามีการทำพลอยยังไงนะแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ตัวอย่างพลอยที่เราเก็บมาจากทั่วโลกนะฮะให้ดูณตึกแห่งนี้ด้วยครับผม
โอ
อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เราจำลองมานะครับว่าอัญมณีเนี่ยมันเกิดจากลาวาภูเขาไฟเราจำลองมาเห็นเป็นสภาพเหมือนเราเป็นภูเขาไฟเลยนะฮะ
้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อัญมณีต่างๆเนี่ยที่เขาเกิดมาบนโลกเนี่ยก็มาจากลาวาภูเขาไฟเป็นสารตั้งต้นนะฮะแล้วก็มาดูดซับกับแร่ธาตุในพื้นดินให้สีสันที่มันแตกต่างกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้ที่เราเห็นนะครับมันก็จะเป็นพลอยที่เนื้อไม่ใส ทางจังหวัดจันทบุรีเราก็มีโน้ตฮาวในการแปรรูปให้มันเป็นสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาเช่นเอาไปแกะสลัก
ค่ะ อ๋อค่ะ
เป็นรูปสัตว์เป็นรูปพระพุทธรูปอย่างนี้ฮะแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้เขาในห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เราบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
อัญมณีต่างๆเนี่ยมันมีที่มาที่ประเทศไหนนักโดยการกดปุ่มตรงนี้นะฮะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่บอกว่าคนเกิดเดือนไหนใช้อัญมณีอะไรนะฮะเพราะลูกค้าที่เขามาเที่ยวที่ศูนย์ส่งเสริมอัญมณีแห่งนี้บางคนก็มาตามความเชื่ออยากรู้ว่าอัญมณีประเภทไหนส่งเสริมให้เราดวงดีขึ้นใช้แล้วจะมีโชคมีลาภอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาดูตรงนี้เลยห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่จัดแสดงมงกุฎของกษัตริย์ทั่วโลกนะฮะที่เราจำลองไว้อันนี้เป็นโมเดลนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ที่จำลองคืออะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นเพชรสีชมพูแต่เพชรสีชมพูเนี่ยเป็นเพชรที่หายาก เพชรสีก็คือหายากที่สุดฮะเพราะส่วนใหญ่เราจะเจอแต่เพชรที่เป็นใสๆใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นเพชรมีสีเนี่ยหายาก
อืม ค่ะ มาเที่ยวทีเดียวก็รู้ครบเลยนะคะทั้งประเภทของพลอยแหล่งกำเนิดพลอยรวมถึงประวัติการทำเหมืองพลอยในจันทบุรีและนิทรรศการที่บอกถึงขั้นตอนเจียระไนพลอยด้วยบอกเลยค่ะว่าคุ้มสุดๆ
ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งรวบรวมของสมาชิกของสมาคมทั้งหมดเลยนะที่จำหน่ายอัญมณีและเครื่องประดับนะฮะเป็นโรงงานแทบทั้งนั้นเลยครับคุณน้ำผึ้ง
ค่ะ อื
แล้วก็มีการการันตีให้ทุกร้านนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะพาไปชมห้องเจียระไนนะฮะจะให้ลองเจียระไนด้วยตัวเองเลยนะฮะ
ม
ถ้าใครอยากได้ความรู้ตรงเนี้ยต้องมาศึกษาแล้วก็อบรมที่นี่นะฮะ เราก็จะมีอบรมให้เป็นช่วงๆไปนะฮะคุณน้ำผึ้งได้มาที่นี่เราก็จะให้ลองเจียระไนดูสักครั้งหนึ่ง ทำด้วยตัวเองเลยนะครับ
ตัวนี้จะเป็นผงเพชร0.5กับ02จะทำให้มันขึ้นเงา
อัน
เบอร์
นี้จากหยาบอะคะ
ครับจากหยาบ05ครับจะเป็นการ ปอกเปลือกของพื้นผิวของพลอยก่อน
จันทบุรีนะคะยังมีศูนย์จำหน่ายอัญมณีที่น่าสนใจกันอีกแห่งหนึ่งค่ะนั่นก็คือ KP Jewelry Center ที่นี่นะคะเป็นแหล่งรวมอัญมณีจากผู้ผลิตแบรนด์ชั้นนำมากมายที่การันตีในคุณภาพและผ่านการรับรองมาตรฐานให้นักช็อปได้อุ่นใจเมื่อซื้อกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ ทุกคนเห็นด้วยไหมคะว่าพลอยเมืองจันท์นั้นมีเสน่ห์ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวนะคะมาเยือนที่จังหวัดจันทบุรีกันได้มากเลยล่ะค่ะอย่างนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะที่ทำให้เรานั้นได้พบสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวค่ะและถ้าใครนะคะมีคนรักนะคะก็อย่าลืมนะคะมา เที่ยวกันเยอะๆนะคะแล้วก็ สุขทุกวันที่จันทบุรีสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวค่ะ ใครชื่นชอบอัญมณีก็ดูกันไปดูกันต่อเดี๋ยววันนี้ซื้ออีกเป็นถาดเลยเนี่ย <laughs> ขอขอบคุณ โรงแรมผึ้งหลวงริเวอร์ไซด์จันทบุรีโทร 066 138 8787 039 480 787